สวัสดีค่ะคุณครูจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูพิมพ์ค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาออกกำลังกาย กิจกรรมแรกคือเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ
วันนี้จะพาเด็กมาออกกำลังกายเลียนแบบท่าสัตว์กันค่ะพร้อมหรือยังคะ
เตรียมพร้อมนะคะยืนขึ้นเลยค่ะเด็กๆยืนค่ะตามคุณครูเลยนะคะ
เราจะออกกำลังกายท่าสัตว์กัน เอาลุกขึ้นมา เต้นตามครู ยกขาขึ้นมาเลย 1 2 3 4 ย่ำย่ำย่ำเยี่ยม ดีมาก นั่นแหละ ท่าแรกนะ ท่าเป็ดยกมือเท้าเอวพร้อมแล้ว กาบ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 ลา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  เอาท่าที่สองท่าช้างยกมือขึ้นมาทั้งงวงแปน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 ลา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 
ไป
ท่าที่สามท่าลิง ยกมือขึ้นมา เก้า เจียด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 ลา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  ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่มาร่วมออกกำลังกายกันในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปออกกำลังกายกันที่บ้านนะจ๊ะเพื่อสุขภาพที่ดี ความปรารถนาดีจากครูนกเล็ก
บ๊ายบาย
ไปด้วยนะจ๊ะ